ครับคุณเจโอซูเกียน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเทปูนนะคะ ทางเดินนะคะ เนี่ยค่ะ ทางเดินของตัวบ้านเนาะนะคะ ถ้าเราไม่เทนะคะ ช่วงฤดูหนาวโอ้ยฤดูฝนนะคะ มันลื่นค่ะนะคะทำให้แบบ บาดเจ็บได้นะคะเราลื่นหลายครั้งแล้วเนาะนะคะ นะคะบ่ายนี้เราก็เลยจะ ดูแลบ้านนิดนึงค่ะนะคะ
สวัสดีคุณแม่รุจิลา
รอนะคะ รอ ให้จน แดดนะคะแดดร่มเนาะ ลมไม่ตกนะคะแดดไม่ร่มสักที ค่ะ จนบ่ายสามแล้วค่ะนะคะ
สวัสดีนะครับ
อ้าวน้องมุกตา เล่นใหญ่เลย
ตาก็เล่นน้ำนะครับ
อย่าเล่นน้ำลูกให้แม่ให้รดน้ำต้นไม้ เฮ้ย โอ้แม่สาวน้อย เจ้าหนาวไหม เอาน้ำใส่พ่อไปเร็วๆไป เป็นอันว่าเปียกเรียบร้อยเนาะไปเดินไปหาพ่อนู่นนู่นนู่น ไปไปไป สวัสดีค่ะนะคะคุณนวลนางสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้เนาะนะคะเราก็ใช้แรงงานเด็ก ไป
ไม่ต้องยกขึ้นสูงลูก คุณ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 
อ่าไม่ต้องยกขึ้นสูงลูกวางวางไว้ก็ได้วางเลยลูก มะเขือเร็ว
ไปรดต้นมะเขือให้พ่อหน่อยเร็ว
ว้าวมะเขือตามะเขือออกลูก เห็นไหม หนูไม่เห็นลูกมะเขือเหรอ นั่นแหละนั่นแหละมะเขือนั่นแหละมะเขือ อ่ะรดรด รดต้นมันนะ ไม่ต้องรดหมากให้รดต้นอ่ะ หืม อืม อ่ะรถรถนี่นี่ลงรถตัวนี้นะ มันถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนน้ำให้หนูจับนี่ก่อนนี่เนี่ยอุ้ยฟักฟักทองมีลูกด้วยเนี่ยฟักทองมีลูกด้วยเห็นไหมน่ะเห็นไหม เนี่ยมะเขือนี่เห็นไหมเห็นมะเขือมะเขือแห้งแล้วเนี่ยเนี่ย นี่มะเขือลูกลูกเหลืองเห็นไหมมะเขือเห็นไหมเนี่ย มะเขือหมดแล้วเนี่ย ฟักทองก็มีด้วยมีฟักทองด้วยเห็นไหมเนี่ย ว้าวมีฟักทองด้วย ชอบเล่นน้ำต้องให้เล่นให้เป็นประโยชน์ เสร็จยัง มาด้านนี้ด้วยต้นมะนาวแม่ด้วย มุกตา ต้นมะนาวอ้อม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 มานี่อ้อมมานี่ เออ ทิ้งแล้วมันหมดแล้วลูก ครับหมดแล้ว ไปดึงสายยางมาด้านนี้ มุกตาเอ้ย มุกตาน้อย นางก็เพิ่งเลิกโรงเรียนเนาะนะคะ <laughs> อ้วน นี่หน่อยมันจักหนาวนี่นี่ตา มุกตามาต้นนี้ต้นนี้เนี่ยต้นมะนาว บนรถต้นมะนาวแม่ก่อน มาเร็ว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  น้ำท่วมแล้ว นี่นะมาต้นนี้นะเร็วเร็ว ไวไว มาแม่ อ่ะเดินมา มาเดินมานี่นี่ ต้นมะนาวแม่ยังไม่ลดเลยเนี่ย อุ้ย อ่ะ เดี๋ยวต้นมะนาวเลยลูก เห็นต้นมะนาวไหม เออนั่นละ เดี๋ยว ถึงไหมสายยาง อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นมะนาวลูกเนี่ย เนี่ยถึงไหมสายยางถึงอยู่ อ่า นี่คนก็อยากเล่นน้ำด้วย
ช่วย ช่วย
มาช่วยช่วย อะไร มันไม่ติด หนูไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับมะเขือจับแค่สายยางก็พอ
หมดแล้วว่า
อืมทำไม
ฟัน
ฮะ
ฟัน
ฟัน ฟันใคร อ๋อยาสีฟัน โอ้ยาสีฟันหมดแล้วเออหมดแล้วก็ทิ้งลูกอ่ะรดน้ำต้นมะเขือดีกว่า เนี่ยด้านนี้ก็มีมะเขือเหมือนกันด้านซ้าย อ่า อันนี้ก็กำลังอ่าเข้าสู่อ่าวัยชราเหมือนกันลูกเก่แล้ว สวัสดีจ้าดีเดน้องแอวน้องมุกตาเก่งแล้วนะคะค่ะนะคะ เก่งคักตอนนี้นะคะ เริ่มจะไม่ฟังแล้วเนาะ มาด้านนี้ลูกเนี่ยมารดฟักทองก่อนเร็วๆเนี่ยรดต้นฟักทองให้แม่ก่อนนี่นี่นี่ เร็วเนี่ยเนี่ยเดินมาเดินมา เดินมา โอ้ยเราไปกุมห้อนปลาเขือ มะเขือแก่อยู่ได้เลยเนี่ย มันชราแล้วลูกไม่เอาพอแล้วเดี๋ยวมันก็โรยแล้วมันก็เกิดใหม่แล้วต้นจะเยอะเดี๋ยวทีนี้ เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะเดี๋ยวต้นเขาก็จะเยอะเนาะนะคะ อ๋อ ต้นหน่อย อ่านี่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 ต้นนี้ต้นนี้นี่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  หลังห้องน้ำนี่ นี่นี่ตรงนี้นี่นี่ต้นนี้เดินมา นี่แม่ฟักทองนี่แม่นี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 ่นู่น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  เออนั่นละนั่นละโอ้เป็นก้าวเป็นก้าวอีนี่ใส่ได้ย้อนใส่ได้ย้อนนั่นละอ่า รู้เรื่องรู้เรื่องนะคะคุณสีขอบคุณค่ะนี่แหละต้นฟักทองลูก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ตอนนี้ก็ ตอนนี้รู้เรื่องนะคะ
นู่
อีกสักพักเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องเนาะ
สองสาม
เดินไปเดินไปอีกเดินไปอีกนู่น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 เดินไปอีกนู่นนู่น เดินไปข้างหน้าอีก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไม่ไหนวะ
อ่ะ สวัสดีนะคะทั้งยี่สิบแปดท่านเลยค่ะนะคะคุณมูมูนะคะสวัสดีค่ะ มาเร็วเดี๋ยวไม่สบาย ไม่สบายขึ้นมาพาไปหาหมอเด้ ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว แล้วแม่จะปิดน้ำก่อนเด้อ หนึ่ง สอง อ่ะ เราจะทำทางเดินตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเทเนาะนะคะ
นี่ด้วย
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้ระยะทางมาไกลแล้วเนาะนะคะ น่าจะครึ่งทางแล้วเนาะนะคะ ขอบคุณคุณหลาวคำนะคะสวัสดีพี่หน่อยค่ะ สวัสดีทั้งสี่สิบหกท่านเลยนะคะ
แต่เราจะไปอยู่ในเนี่ยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
บาย